ตอนนี้ค่ะอาจีจะพาทุกท่านค่ะมารับชมภายในตัวรถของ Subaru Forester คันนี้กันค่ะ นี่ค่ะ ในตัว Subaru Forester คันนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เดี๋ยวเราพารับชมหน้าจอแสดงผลข้อมูลการใช้งานค่ะ แล้วก็ตัวมาตรวัดด้านหลังค่ะ ทางฝั่งด้านหลังตรงนี้ค่ะ จะเป็นสีแสงสีขาวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งและรอบเครื่องนั่นเอง ยังมีตัวหน้าจอค่ะ ทางฝั่งตรงกลางที่เป็นพื้นสีน้ำเงินตรงนี้นี้ค่ะ จะเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสอง นิ้วค่ะ ก็สามารถใช้งานไม่ว่าจะเป็นการขับขี่หรือว่าโหมดการใช้งานค่ะ ตัว เอส ไอ Drive ค่ะ ก็มีให้เลือกการขับขี่การประหยัดน้ำมัน และโหมดสปอร์ตนั่นเองค่ะ ก็สามารถเลือกการปรับเปลี่ยนได้เลย หรือว่าจะใช้งานของตัวนี่ค่ะ iSync ค่ะ นี่เลยสามารถเปิดปิดการใช้งานได้ เดี๋ยวเรามาที่บริเวณพวงมาลัยกันค่ะ พวงมาลัยค่ะ มาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันในการใช้งานค่ะ ทางฝั่งด้านขวาค่ะ จะมีตัว Adaptive Cruise Control ให้ใช้งานค่ะ มีรักษาระยะห่างให้กับเรา การตั้งค่าพวงมาลัยค่ะ แล้วก็โหมดการใช้งานที่อาจิพารับชมไปกับตัว เอส ไอ Drive นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตและก็โหมดการประหยัดน้ำมันค่ะ ทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ จะเป็นการใช้งานค่ะ ตัว Info ค่ะ จะใช้งานของตัวหน้าจอแดชบอร์ด หกจุดสาม นิ้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปรับชมตรงกลางกัน ทางฝั่งบริเวณด้านล่างก็จะมีการใช้งานของปุ่มฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็มีรับสายวางสาย มีซาว แล้วก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ ทางด้านนี้ก็จะหาคลื่นวิทยุจากตัวปุ่มมัลติฟังก์ชันด้านบนได้เลย ด้านหลังค่ะ ของพวงมาลัยค่ะ จะมี Paddle Shift ให้ใช้งานในรุ่นนี้ด้วย แล้วก็ทางฝั่งด้านขวาค่ะ จะเป็นการปัดน้ำฝนนะ แล้วก็ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นไฟเลี้ยว ไฟส่องสว่างในการใช้งานค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านมารับชมกัน ทางฝั่งด้านบนกันก่อนเลยที่อาจีบอกไปว่าเป็นหน้าจอแดชบอร์ดด้านบนค่ะ บอกอุณหภูมิภายนอกตัวรถค่ะ บอกนี่เลย เวลา แล้วก็กดปุ่ม Info ค่ะ เพื่อที่เราจะดูไม่ว่าจะเป็น Water ตัว oil ตัวน้ำมันเครื่องนะ ตัวกิโล Type A Type B เราก็สามารถดูได้ที่หน้าจอแดชบอร์ดตรงกลางได้เลย แล้วก็ยังมีให้เราดูการใช้งานค่ะ นี่ ก็จะมีบอกว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ กี่โมงแล้ว แล้วก็ปุ่มการใช้งานค่ะ selection screen ตรงด้านนี้ได้เลย Push and hold จะกดค้างก็ได้หรือว่าจะแค่กดเปลี่ยนตัวหน้าจอได้เลยค่ะ ทางฝั่งด้านล่างค่ะ หน้าจอสัมผัสค่ะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้านนี้ก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วค่ะ เราสามารถดูทิศทางของตัวมุมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาได้เลย นี่ค่ะ เราจะดูทางฝั่งด้านหลังด้านข้าง ด้านละ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นล้อบริเวณด้านหน้านะ มีสัญลักษณ์แสงสีน้ำเงินให้ดูด้านนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีมุมมองของตัวกล้องด้านหน้า ทางฝั่งด้านหน้า นี่เลยค่ะ ก็จะเลือกดูเป็นแบบ ทรี ดี หรือ ทู ดี ก็ได้ แล้วก็ตัวหน้าจอในการใช้ อันเนี้ยอาจิเดินขึ้นมาแล้วมีตัวฟอนต์ที่เป็นแบบว่า เป็นตัวฟอนต์ปกติทั่วไปที่ดูเขาเรียกว่าอะไรอะคลาสสิกนิดนึง เพราะว่ามันดูสบายตาสำหรับสำหรับอาจีนะ บางคนอาจจะตัวชอบตัวฟอนต์ที่เป็นแบบว่าให้ดูมีการ์ตูนนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นตัวฟอนต์แบบปกติเลย แต่ก็จัดเรียงตัวหน้าจอออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะ มีแอปพลิเคชันต่างๆ ใช้งานการตั้งค่ามุมมองตัวกล้อง เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนแบบบลูทูธค่ะ วิทยุแอปพลิเคชัน ยู เอส บี แล้วก็บลูทูธค่ะ มีบลูทูธที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนโดยการใช้งานโทรศัพท์มือถือนั่นเอง ตัวช่องปรับอากาศ สองช่องที่เป็นแบบแนวตั้งนะ แต่ข้างในข้างในด้านนี้มันจะเป็นแบบว่า แนวนอน แต่บริเวณด้านนี้ก็ทำให้แอร์ที่ออกมาหรือว่าลมแอร์ช่องลมที่ออกมามันสามารถกระจายลมได้ทั่วห้องโดยสารนั่นเอง ทางฝั่งด้านล่างค่ะ สัญญาณไฟฉุกเฉินตรงนี้ แล้วก็จะมีระบบแอร์อัตโนมัติค่ะ สามารถปรับอุณหภูมิค่ะ โอ้ยโชว์ไปที่หน้าจอแดชบอร์ดด้านบนเลย ปรับอุณหภูมิค่ะ แยกอิสระซ้ายขวา หรือว่าจะปรับแบบดูโอก็ได้ค่ะ สามารถเลือกปรับได้เลย อันนี้จะเป็นแบบอัตโนมัตินะ ปรับความแรงพัดลมค่ะ สามารถปรับได้จาก ตัวหมุนตรงกลาง อันนี้ดีนะ มันแยกกันกับตัวหน้าจอสัมผัสด้านนี้เลย ก็คือเวลา ผู้โดยสารด้านข้างอยากใช้งานก็สามารถใช้งานตัวนี้ ทางฝั่งของคนขับอยากใช้งานด้านบน อยากปรับเปลี่ยนแอร์หรือว่าใช้งานต่างๆ ก็สามารถเลือกปรับจากฝั่งด้านบนได้เลย เออ อันนี้แยกจอกัน ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าบางทีตอนนี้ที่เราใช้ใช้กันอยู่อ่ะจะเป็นหน้าจอเดียวหมดเลย ทางฝั่งด้านล่างค่ะ มีอะไรให้ใช้งานกันบ้าง มีพอร์ต ยู เอส บี มี power outlet charge ค่ะ มีพอร์ต ยู เอส บี มี power outlet charge มีช่องวางของเกียร์ หัวเกียร์ดูน่ารักนะ เป็นสีดำเงาไม่มีตัวฟอนต์บนหัวเกียร์ แต่จะอยู่บริเวณด้านล่างค่ะ มี P มี R มี N มี ดี เอ็ม ค่ะ แล้วก็ shift lock จะอยู่ทางด้านซ้ายของเกียร์ มาดูที่ปุ่มกันค่ะ ด้านล่างตรงนี้มีโหมดให้ใช้งานนะ ไม่ว่าจะเป็น normal ปุ่มปิดการลื่นไถลของรถ อ่า นี่ มีการใช้งาน แล้วก็มี auto brake hold เบรกมือไฟฟ้าค่ะ ช่องการใช้งาน มีช่องวางของสองช่อง เป็นช่องวางแก้วน้ำนะ มีตัวแบ่งให้ หรืออยากจะจะวางอย่างอื่นได้หมดเลย อันนี้ก็สามารถถอดออกมาได้ กล่องเก็บของลึกเหมือนกัน แล้วก็มีช่องวางข้างๆ ด้านล่างตรงนี้อีกหนึ่งช่อง ที่เท้าแขนค่ะ จะเป็นหนังสีดำเดินด้ายสีเทานะ มันจะออกสีเทาเข้มๆนิดนึง แล้วก็จะมีช่องแบ่งมีช่องใส่เหรียญด้วย อันเนี้ย อันเนี้ย อันนี้ต้องพูด คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือ Subaru เป็นค่ายญี่ปุ่นอีกค่ายหนึ่งเหมือนกันที่ตอบโจทย์การใช้งานเวลาเราพกเหรียญเยอะๆ แล้วไม่มีที่เก็บเหรียญ มันจะได้ไม่เกะกะบริเวณด้านนี้ คืออาจิมีหลายอันนะ มันจะมีแบบที่เป็นวางแบบนี้ หรือว่าเป็นกล่องใส่เหรียญแยกต่างหาก อันเนี้ยมันจะสามารถแบ่งเหรียญได้เลย ห้าร้อยเยนอ่าหรือว่าห้าเยนสามารถเปลี่ยนได้ ตรงเนี้ยสามารถเลือกได้ร้อยเยนอย่างเงี้ย ก็สามารถแบ่งได้เลย อันเนี้ย อันเนี้ยอาจิชอบ ชอบเป็นการส่วนตัวด้วย แล้วก็จะมี power outlet charge ด้านในค่ะ นี่ มี power outlet charge ด้านในอีกหนึ่งจุด กล่องเก็บของลึกเหมือนกันนะ แต่ที่ชอบเลย มันจะมีในเฉพาะรุ่นด้วยนะ นี่ อยู่ใน Subaru เห็นแล้ว อาจินึกว่าจะไม่มีใครที่สามารถมีช่องวางเหรียญให้ อันนี้สะดวกมากเลย อยากจะเหรียญหยิบเหรียญขึ้นมาจ่ายค่าทางด่วนก็สะดวกเหมือนกัน เหรียญห้าเหรียญสิบวางไปได้เลย ทั้งเบาะทางฝั่งของผู้โดยสารค่ะ เบาะด้านนี้จะเป็นเบาะหนังที่นั่งได้ดูแล้ว ตอนแรกจะดูเหมือนเป็นเบาะนวดนะ เพราะว่ามันมีช่องแบ่งเยอะมากเลย มีรูระบายอากาศรูระบายความร้อน หัวหมอนเป็นหนังแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นั่งได้นุ่มมาก เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยค่ะ เราสามารถปรับเลื่อนได้เลย ปรับเลื่อนเบาะนะ ปรับเดินหน้าถอยหลังค่ะ แล้วก็ปรับเอนแบบนี้ได้เลย สะดวกสบายต่อการใช้งานเลยค่ะ แต่ก็ยังชื่นชอบอันนี้อยู่ดี เพราะว่าชอบเป็นคนชอบพกเหรียญ ทั้งฝั่งบริเวณด้านหน้าค่ะ มีการตกแต่งบริเวณคอนโซลของฝั่งของผู้โดยสารมีสัญลักษณ์ของถุงลมนิรภัย แล้วก็จะมีลวดลายเป็นตารางแบบนี้นะ ด้านบนตรงนี้ค่ะ จะดูเหมือนหนังนะ แต่ตรงนี้มันกดไม่ได้อะแต่มันสวย มันแบ่งออกมากับตัวลวดลายข้างล่างให้ด้วย เข้ากันกับตัวกล่องเก็บของมากเลย กล่องเก็บของเป็นแบบหน่วงนะ อันเนี้ยเราสามารถวางของลงไปแบบเนี้ย ใหญ่ๆแบบเนี้ย แล้ววางลงไปได้เลย อันเนี้ยสะดวกเลยค่ะ ทั้งฝั่งด้านบนกันบ้าง ที่ที่บังแดด อันนี้ต้องขอดึง เพราะว่าเรามีด้านนี้ไม่ใช่แค่ที่บังแดดอย่างเดียว มันมีกระจกมีไฟ แล้วก็ยังสามารถเก็บของค่ะ นี่ค่ะ ได้อีก เห็นไหม มันเหมือนกับว่าบังออกมาได้อีก แล้วก็อยากจะเก็บ เป็นกระดาษเล็กๆด้านในก็สามารถเก็บได้นะ ตัวที่บังแดดนี่ค่ะด้านบนตรงด้านนี้เห็นไหม เราจะจะเก็บอะไรหรือว่าจะบังเพิ่มเติมก็ได้เหมือนกัน ทางฝั่งของคนขับก็มีให้ค่ะ ทางฝั่งของคนขับก็มีให้ นี่เห็นไหม มีตัวกระกระจก มีไฟ แล้วก็นี่ค่ะ สามารถบังออกมาได้อีก นี่หรือว่าจะบังด้านข้างแบบนี้ได้เหมือนกันค่ะ อันเนี้ยตอบโจทย์สำหรับใครสำหรับ สำหรับผู้หญิงอย่างเรา เพราะว่าผู้หญิงอย่างเราเวลาขับรถ เราก็ไม่อยากให้หน้าเราเป็นฝ้า ไม่อยากให้หน้าเราโดนแดดเยอะๆ เราก็ ถือว่าอันเนี้ยตอบโจทย์มากเลย อยากให้มีในรุ่นอื่นๆบ้างเนาะ ตัวที่บังแดดเพิ่มเติมขึ้นมา อ่ะ แล้วก็มีช่องใส่แว่นด้านบน มีไฟส่องสว่างเป็นแสงสีขาวนะคะ อ่านแผนที่อ่านอะไรได้เลย เป็นแสงสีขาวเปิดประตู หรือว่าจะปิดก็ได้ มีปุ่มด้านบนค่ะ ปุ่มด้านบนสองปุ่มนี้ มีตัวปุ่มปิดค่ะ เตือนเมื่อรถออกนอกเลน อันเนี้ยไม่ต้องปิดก็ได้ เปิดการใช้งานไปเลย แล้วก็มีปุ่มปิดก่อนการชนด้านหน้าค่ะนี่ระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้า เปิดปิดการใช้งานด้านบนได้เลย แล้วก็กระจกมองหลังค่ะ กระจกมองหลังมันเป็นแบบแมนนวลนะ เป็นทิศทางแบบว่า สามารถใช้งานดึงดันเข้าแบบนี้ได้เลย ก็บานใหญ่เหมือนกัน ยาว แล้วก็ดูทัศนวิสัยได้อย่างเต็มตาเลยค่ะ นี่ก็คือ ตัว Subaru Forester ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาทนั่นเอง โอ้จะจะบอกว่าก็ อันนึงที่ชอบก็อย่างที่บอกเลยว่าอันเนี้ยที่แบ่งเหรียญที่แบ่งเหรียญสะดวกสบายต่อการใช้งานกับรถคันนี้ ระบบความปลอดภัยไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ มีมาให้ครบเลย ยังมีถุงลมนิรภัยให้เจ็ดตำแหน่งอีกด้วยค่ะ และเดี๋ยวว่าจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ